ทำไมการสอน Grit ในเรื่องของความทรหดอดทน จึงมีความสำคัญกว่าการสอนให้เขาเนี่ยมีความสามารถในด้านของสติปัญญา ค่ะบทความนี้นะคะ เป็นบทความจากต่างประเทศนะคะ ที่มาจาก Big Life Journal นะคะ ผู้เขียนก็คือ Alexandra Aiden ค่ะ ค่ะจากงานวิจัยของคุณเชอร์แมนนะคะ ซึ่งคุณเชอร์แมนเนี่ยเป็นนักจิตวิทยาในด้านของการศึกษา คุณเชอร์แมนเนี่ยเขาก็ได้ทำการศึกษา แล้วก็ติดตามในเรื่องของความสำเร็จแล้วก็ความก้าวหน้านะคะ ในเด็กจำนวน 1,000 คน เด็กที่มีความสามารถทางสติปัญญาสูง หรือเด็กที่มี IQ สูงเนี่ยไม่เสมอไปที่เขาเนี่ยจะประสบความสำเร็จในอนาคต เพราะว่าความฉลาดไม่ได้ตอบโจทย์ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต แต่งานวิจัยนะคะเขาก็กลับบอกว่าเด็กที่จะประสบความสำเร็จในอนาคตเนี่ยจะต้องมี 3 สิ่งนี้ค่ะ ก็คือความทรหดอดทน ความภาคเพียรอุตสาหะ ความมุ่งมั่นนะคะสามสิ่งนี้ต่างหากที่จะทำให้เด็กๆเนี่ยเขาประสบความสำเร็จในระยะยาวค่ะ